สอนการเปลี่ยนรหัสตู้เซฟรุ่น sd-xpl นะครับ ตัวนี้ก่อนอื่นเลยเรากดดอกจันก่อนเข้ารหัสเดิมนะครับ ตัวนี้รหัสตั้งอยู่ที่ 1234 นะครับ กดสี่เหลี่ยม นะครับ ขึ้นคำว่ากู๊ดก็เปิดได้นะครับ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนรหัสนะครับ เรามาที่ด้านนะครับ จะมีตัวปุ่มนะครับ เป็นตัว M นะครับ เราเอาแหลมๆทิ่มเข้าไปครับ จะดังติดๆนะครับ จากนั้นจะขึ้นคำว่าโค้ดนะครับ เราก็กดรหัสได้เลยนะครับ ตัวนี้ผมจะตั้งเป็น 123456 ครับ แล้วกดยืนยันสี่เหลี่ยม ตอนนั้นนะครับวิธีเปิดก็ กดดอกจันก่อนนะครับ กด 1 2 3 4 5 6 กดสี่เหลี่ยม ขึ้นคำว่ากู๊ด ก็เปิดได้นะครับ แล้วก็ขั้นตอนการใช้กุญแจนะครับ หมุนไปทางซ้ายคือล็อก นะครับเท่านั้นนะครับ ขวาคือเปิด แต่ตอนนี้เปิดไม่ได้ครับเพราะติดรหัสอยู่ก็ต้องมาเข้ารหัส นะครับ ขึ้นคำว่ากู๊ดก็เปิดได้
ครับสำหรับลูกค้าที่มีปัญหาเกี่ยวกับการใช้งานตู้เซฟครับ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อ Kingdom Pilot นะครับ leeco Taiyo Sharp Wingsun President Demo Sure นะครับ ตู้เซฟเปิดไม่ออกนะฮะ ลืมรหัส กุญแจหายหรือแบตเตอรี่หมดนะฮะ หรือว่าจะสอบถามเกี่ยวกับการตั้งรหัสนะฮะ ทั้งระบบหมุน ระบบดิจิตอลนะครับ เราก็ยินดีให้คำปรึกษา หรือโทรมาสอบถามโปรโมชั่นส่วนลดต่างๆนะฮะ ข้อมูลตู้เซฟที่ลูกค้าสนใจนะฮะ ติดต่อได้ที่เบอร์โทรนะครับ 089 788 5858 ครับ หรือทางไลน์ครับ ID Line พิมพ์คำว่า Safe House นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่องทาง YouTube นะครับ คลีนิคตู้เซฟโดยช่างเฮงนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปที่มีประโยชน์นะครับ เกี่ยวกับการใช้งาน ตู้เซฟได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ขอบคุณมากครับ